ไอ้เนตแม่งหายเลยอ่ะ
ไม่เลี้ยวผิดนี่
ฮะ
เลี้ยวขวาไปทางโน้น
จริงป่ะ
ไม่พูด
เมื่อวานมันก็หลงมาทางนี้แล้วมันน่าจะรู้
ฟ้านี่
เออปาเน่สุดๆละ
บันเทิง อายุขนาดนี้เที่ยว
เออ โอ้แต่วิวสวยนะเมืองกาญนี่ ชมวิวก็เพลินแล้ว แต่วันนี้อาจจะไม่เข้าน้ำตกนะคุณกุ้งนะ
ครับ
กลับเลย
แล้วเราอาบน้ำที่ไหน
อาบน้ำตรงร้านนั่นแหละ เปลี่ยนชุดที่ร้านนั่นแหละ
อ๋อเขามีที่ให้อาบน้ำ
ไม่มีอ่ะก็ขอน้ำ <laughs> อาบแบบที่เราอาบกันนั่น ปกติเราไปอาบในนั้นไง น้ำตกไง มันเลยเข้าไป แต่วันนี้เขาอยากกลับเร็วกัน เดี๋ยวถามความเห็นกันอีกทีก็ได้เดี๋ยวฟัง
ที่ไหนไทรโยคน้อยอ่ะ
ไทรโยคใหญ่
อ๋อ
ไทรโยคใหญ่ก็เพลินไปทุกทีก็เล่นทุกทีอ่ะส่วนใหญ่
ไปครับตอนนี้นะ
ลุงเนเอาน้ำป่ะผมหยิบให้ ไปเลยไปเลยคุณกุ้งไป ไปเลยไปเลยไปเลยผมเก็บให้ พกไงวะลุงเน่ล่วง